จริงๆแล้วพอผ่าตัดออกมาเสร็จเราส่องกระจกปุ๊บโอ้โหมีความสุขจริงๆนะแล้วมันก็เออภูมิใจเหมือนกับตัวเราได้กลับไปเป็นตัวเราสักสิบปีที่แล้วเงี้ยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ธนัญชัยเลยนะคะโอ้ ประทับใจมากค่ะดูสิคะตาพี่เป็นประกายหรือปิ๊งมีความสุขนะคะเหมือนกับตัวเองนี่ย้อนไปสิบปีจริงๆด้วยนะคะตอนนี้ห้าสิบสองก็ตอนที่มา consult กับอาจารย์นะคะได้เอาภาพตอนตัวเองเนี่ยอายุสี่สิบสองมาให้อาจารย์ดูบอกอยากเหมือนคนเนี้ยเราไม่อยากเหมือนคนอื่นอยากเหมือนตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติก็ได้ได้อย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ผ่านมาแบบอายุก็ห้าสิบสองแล้วเนอะแล้วเราก็ในในวัยสาวของเราก็เคยแบบเออได้ถ่ายแบบให้บริษัทนะคะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นะคะถ่ายโฆษณา บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะเราก็มีความรู้สึกว่า ทำงานมาก็เยอะแล้วอยากย้อนวัยไปตรงนั้นคือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะก็จะอดหลับอดนอนนะคะ time zone ทำให้ใต้ตาเนี่ยไม่สวยเลยนะคะเป็นถุงแล้วก็ดูแก่ก่อนวัยมากๆนะคะยี่สิบกว่าปีก่อนนะคะทำกับคุณหมอพ่อนะคะคุณหมอพ่อก็คืออาจารย์สุรสิทธิ์นะคะท่านก็ทำตาล่างให้นี่ถ้าแมรี่ไม่เล่าว่าทำตาล่างก็ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะเพราะว่าท่านทำเนียบจริงๆนะมองไม่มีแผลเลยนะคะตอนนี้เนี่ย ก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลบางมดอีกก็มาพบกับอาจารย์ธนัญชัยนะคะซึ่งก็เป็นคุณหมอลูกนะคะเพราะว่า generation สู่ generation เลยนะคะแล้วก็ประสบการณ์ทั้งหลายของเขาก็เพิ่มพูนมากขึ้นเยอะเลยนะคะคราวนี้เราก็มีความไว้วางใจก็มาปรึกษาเรียนปรึกษากับอาจารย์ธนัญชัยก่อนว่าเอ๊ะจะได้ไหมยังไงมั่งปรากฏว่าโอ้ดีประทับใจมากค่ะ อาจารย์ธนัญชัยนะคะเป็นอาจารย์หมอรุ่นใหม่นะคะที่มีฝีมือมากเลยแล้วก็ ให้เวลากับคนไข้นะคะมีความกรุณามากคืออธิบายในเรื่องของยากๆนะคะการดึงหน้ามีกี่ชั้นต้องดึงถึงสแมชไหมอะไรแบบนี้นะคะอธิบายคนไข้ให้ฟังในเรื่องยากๆให้เป็นภาษาง่ายๆให้เราฟังแล้วเราเข้าใจว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นข้อมูลสำหรับเราในการที่จะนำไปตัดสินใจนะคะว่า ใช่ไหมเขาคือ คุณหมอที่เรามองหาอยู่หรือเปล่านะคะ ในโจทย์ที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถเล่านะคะแล้วก็แชร์ให้อาจารย์ฟังได้และอาจารย์ก็จะช่วยเราคิดนะคะ ว่าสิ่งไหนมันเหมาะกับเราคือก็สมกับคอนเซปต์ละค่ะที่อาจารย์เขามีอยู่นะคะซึ่งก็ตรงใจกับเราที่ว่าศัลยกรรมเนี่ยไม่ต้องทำเยอะนะคะทำให้พอดีแล้วสวยงามก็พอนะคะเพราะทีแรกเนี่ยอยากทำทั้งหน้าเลยค่ะแล้วอาจารย์บอกว่าอุ้ยพี่คะหน้าผากพี่ไม่ต้องทำนะคะให้ให้เป็นเก็บตาแล้วก็ดึงแค่สามส่วนก็สวยแล้วเนี่ยดูสิคะเนี่ยคางก็กลับมาแล้วค่ะประทับใจค่ะ นั้นทีมพยาบาลก็ดูแลเราตั้งแต่วันแรกที่เราออกมาจากห้องผ่าตัดเลยนะคะ เราพักฟื้นเนี่ยโอ้ยอบอุ่นค่ะ พยาบาลมาดูแลโอ้ยคืนแรกนี่เข้ามาตลอดทุกสองชั่วโมงนะคะ ก็เลยตรงนี้แหละค่ะที่ว่า ประทับใจนะคะ โดยรวมประทับใจในทุกส่วนของ Bangmod เลยค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะคะ แมรี่สรุปคร่าวๆเลยนะคะ แผลผ่าตัดสวยมาก ฝีมือเนียบมากนะคะ แล้วก็หน้าตาดูธรรมชาติไม่เฟกนะคะ แล้วข้อต่อไปค่ะ เราสามารถ สิบสี่ วันนี้ออกนอกบ้านได้ ไม่ต้องเขิน อันนี้แต่งหน้าแบบบางมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสี่ วันออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ทำชีวิตปกติได้เลยนะคะ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ